สวัสดีค่ะนะคะวันนี้นะคะเจอคุย,ยหลายรอบเลยนะคะรอบนี้เป็นรอบที่สมนะคะคุยมาสรุปแล้วกันนะคะมหาวิทยาลัยวินเซนต์โพลยูนิเออร์ซิตี้นะคะ mm hmm. ก็วันนี้นะคะพิ่งไลฟ์สดนะคะกับคุณโมนิก้าไปใช่ไหมคะ แล้วก็เป็นเมืองชิลๆน่ารักน่ารักขีจจ่จักรยานได้ในเมืองนะคะน้องนึกถึงเมืองแคมบริดจ์ออกฟอร์ดแล้วกันนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักเมืองนี้กันก่อนนะคะเดี๋ยวคี่ขอแชร์สกรีนนิดนึงแล้วกันนะคะเราจะได้มารู้จักนะคะเมืองเมืองนี้เป็นอย่างไรนะคะเมืองรูปินห่างจากวอสซ์ไปประมาณ4ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวเรามาดูเมืองนี้เป็นอย่างไรนะคะเมืองเป็นเมือง คนไม่ได้พลุกพล่านมากนะคะถ้าเกิดดูเนี้ยนะคะก็จะมีเด็กนักเรียนต่างชาติค่อนข้างเยอะในเมืองนี้เพราะว่าเป็นเมืองการศึกษาถ้าเกิดดูนะคะก็ถ้าเกิดดูแผนที่นะคะตัวสีแดงตรงนี้ก็จะเป็นเมืองลูปรินนะคะเป็นเมืองน่ารักน่ารักมากๆเลย คือจริงแล้วโปลแลนด์เนี่ยนะคะสถาปตัตยกรรมเนี่ยมันก็คล้ายๆกับในยุโรปหลายๆประเทศนะคะแต่ว่าในส่วนของโปลแลนด์เนี่ยนะคะจะถูกยึดครองโดยประเทศเยอรมันนะคะคนสมัยก่อนเยอรมันมาบอมประเทศนี้นะคะ คือเมืองรูปปินเองเนี่ยจะเต็มไปด้วยต้นไม้แล้วกันนะคะแบบไปไหนมาไหนน้องสามารถที่จะแบบขี่จักรยานหรือว่าแบบธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะมากๆเลยนี้แบบเป็นทะเลสาบแล้วกันนะคะในเมืองรูปปินนะคะ ใหญ่ทีเดียวเลยนะคะคือมันมีทุกอย่างลงตัวแล้วการดูราบเรียบแล้วในประเทศโปแลนด์นะคะถ้าเกิดดูเนี่ยนะคะเขาก็จะมีแม่น้ำวิสุลาด้วยนะคะในเมืองเมืองนี้ถ้าเกิดดูวอร์ซอก็จะมีแม่น้ำวิสุล่ะค,คล้ายๆกับแม่น้ำเจ้าพยาบ้านเราแล้วกันนะคะก็มีแบบตัดผ่านด้วยนะคะ ที่นู่นเนี่ยวิสุลาจะเป็นแม่น้ําสายหลักหนในแม่น้ําสายหลักในประเทศโปแลนด์นะคะชื่คอนช่อว่าวิสุลาแต่ว่าเหมาะสําหรับการศึกษานะคะแล้วก็คนไม่ได้แบบเยอะเหมือนในกรุงวอร์ซอนะคะมันก็จะแอบธรรมชาติค่อนข้างเยอะนะคะ นนะค,ะคุยก็จะให้น้องดูคร่าวๆแล้วกันเกี่ยวกับเมืองลุปรินนะคะทีนี้เรากลับมากันนะคะในส่วนของมหาวิทยาลัยเพราะอะไรรู้ไหมคุยเนี่ยถ้าเกิดน้องไปเรียนมันไม่ใช่แค่เรียนไงมันจะต้องอยู่กับเมืองนนเมืองนั้นอะไรเงี้ยนะคะเราต้องรู้ก่อนค่ะสมัยคุย้ยไปนะคะสมัยก่อนไม่มีอินเทอร์เน็ตค่ะคุยไม่ทราบเมืองแบบประมาณว่าข้อมูลไม่ได้เยอะมากเหมือนสมัยนี้ใช่ไหมคะ คือคุยเนี่ยอยากจะให้น้องๆเนี่ยรู้จักเมืองเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยน้องจะต้องไปอยู่เมืองรูบรินแล้วเมืองรูบินเป็นอย่างไรอยากจะให้แบบน้องๆรู้เกี่ยวกับบรรยากาศรอบๆเกาะในเมืองนี้เป็นอย่างไรหรือว่าตึกรามบ้านช่องการคมนาคมขนส่งเนี่ยเป็นอย่างไรนะคะเดี๋ยวเรามารู้จักในตัวมหาวิทยาลัยกันนะคะ เออมหาวิทยาลัย Vincent ์โพลยูนิ r เวอรนะคะก่อตั้งในปีนะคะ2,000ตอนนี้นะคะนักเรียนนะคะทั้งหมด4,000คนในมหาวิทยาลัยก็เป็นมหาวิทยาลัยไม่ได้เป็นขนาดใหญ่แล้วกันนะคะก็แอบขนาดกลางแล้วกันนะคะก็ประมาณ4,000คนนะคะมีทั้งหมดก้าหลักสูตรนะคะซึ่งรับเด็กอินเตอร์นะคะแล้วก็ในส่วนของ n n l l s s โปรแกรมเนี่ยนะคะนักศึกษาที่จบไปมีประมาณ9,000 ก็พูดง่ายว่าตกประมาณ3 0ม0 0ื่นกว่าบาทต่อเทอมนะคะแล้วก็ค่าของชีพนะคะเหมือนบ้านเราเลยนะคะไม่แพงค่าหอเนี้ยตกประมาณ3000กว่าบาทต่อเดือนนะคะน,นี้ประมาณเริ่มต้นนะคะก็คือ100ยูโรต่อเดือนนะคะคณะต่างๆเนี่ยมีตั้งแต่ Bachelor of hospitality เกี่ยวกับการท่องเที่ยวและการโรงแรมนะคะหรือว่าจะเป็นปริญญาปริญตรีเกี่ยวกับการเออ การจัดการธุรกิจระหว่างประเทศนะคะเขาชื่อว่า Bachelor of International Business Management นะคะหรือว่าจะเป็นปริญญาตรีเกี่ยวกับทางพยาบาลนะคะเรียนแค่3ปีนะคะบ้านเราเรียนเท่าไหรอ่อ่ะเรียนตั้งหลายปีมากกว่านี้นะจ๊ะก็มีฝึกงาน1,200ชั่วโมงใช่ไหมคะฝึกงานแล้วก็สามารถฝึกงานในประเทศโปรแลนด์ก็ได้หรือว่าจะฝึกในประเทศในกลุ่ม EU ก็ได้นะคะนอกจากนี้นะคะมันก็จะมีคณะไซโค ก็โปรติเนี่ยนะคะพี่ประเทศโปแลนด์เนี่ยเรียนแค่3ปีนะคะแต่ว่าที่บ้านเราเรียน4ปีถูกไหมพวกอักษรศาสตร์เอกอังกฤษอะไรเงี้ยหรือว่ามนุษศาสตร์เอกอังกฤษ,ก,ฤษก็เรียน4ปีถูกไหมนอกจากนี้จะมีปริญญาตรีเกี่ยวกับบิวตี้ไซเอน c ์นะคะ3ปีนะคะอันนี้ก็จะเป็นคณะที่นะคะน้องๆเนี่ย เขาต้องการคนค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วใบเซอร์ที่จบนะคะจากโปแลนด์สามารถใช้ได้หมดเลยในกลุ่มประเทศ e ูทั้งหมด26ประเทศนะคะทาให้น้องสามารถที่จะทํางานในประเทศต่างๆในกลุ่ม EU ได้นอกจากนี้นะคะน้องจบเรียตรีแล้วน้องได้วีซ่าทางานนะคะที่ประเทศโปแลนด์และถ้าเกิดทํางานดีสามารถที่จะนะคะไปทํางานในยุโรปประเทศต่างๆได้ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยใบนี้สามารถสมัครงานไปในยุโรปนะคะ26ประเทศเพราะว่าอยู่ในกลุ่ม EU ทั้งหมดนะคะแล้วที่ทาง มหาวิทยาลัยถ้าเกิดดูไลฟ์สดคุยยุ้ยนะคะถามว่าโรงเรียนค่อนข้างมหาวิทยาลัยค่อนข้างน่าเรียนนะคะและนอกจากนี้เนี่ยยังมีจ็อบแฟนหรือว่าจะเป็นนะคะน้องเรียนไปนะคะเรียนได้ดีสามารถมีทุนถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะแล้วก็อย่างเมือง คสบายกระเป๋าอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็ที่สําคัญนะคะน้องขี่จักรยานได้ในเมืองนึกถึงเคมบริดจ์นะคะเคมบริดจ์หรือว่าออกฟอร์ดก็จะขี่จักรยานถูกไหมเมืองนี้เหมือนกันนะคะแล้วก็ที่พักไม่แพงนะคะตกค่าที่พักประมาณ3,000กว่าบาทต่อเดือนเท่านั้นเองเริ่มต้นนะคะค่ารถค่าแบบ Transport a t i o n ไม่แพงจริงๆแล้วที่โปลแลนด์เนี่ย transportation หรือค่าของชีพคล้ายๆบ้านเราแล้วกันนะคะเขาก็จะมี Student Car ราแล้วสามารถที่จะเดินทางแบบเดือนนึงก็แบบ300อรอยะไรเงี้ยนะคะก็แบบมีการแล้วก็ขึ้นรถบัสหรือว่า Transportation ที่นู่นได้ราคาไม่แพงนะคะอันนี้คุยก็จะมาสรุปง่ายๆของวินเซน t p โพลยูนิเวอร์ซิตี้นะคะเพราะว่าเป็นมหาวิทยาลัยนะคะคือพูดง่ายว่าถ้าเกิดน้องต้องการชีวิตชิลๆนะคะเราก็คือเมืองนี้ก็ เหมาะสำหรับการศึกษานะที่มาไม่ทันนะคะของที่ไลฟ์สดที่คุย,ยเนี่ยทำกับเจ้าหน้าที่นะคะวันนี้มีมีปัญหาเล็กน้อยนะคะเรื่องเสียงคุณก็ทำไลฟ์สดนะคะสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะว่าเสียงจากทางนุน เบาไปนิดนึงอะไรเงี้ยนะคะคุณยี้ก็ทําสรุปให้เป็นไลฟ์สดนะคะจากเมืองไทยนี้เลยนะจ๊ะยังไงนะคะถ้าเกิดสนใจเรียนนะคะสามารถกรอกไปสมัครนะคะได้ที่ลิงก์ที่คุณยีแปะไว้ให้แล้วก็ส่งพาสปอร์ตทรานสคริปต์รีซูเมนะคะที่อ e ีเมลข้างล่างนี้ได้เลยนะจ๊ะก็กุศลนะดูแลสุขภาพนะคะช่วงโควิดนะคะดูแลสุขภาพนะคะออกกําลังกายด้วยนะคะคุณยี้ก็เดี๋ยวก็จะไปออกกําลังกายละแล้วก็จะไปกินข้าวนะคะดูแลสุขภาพคลิกไลน์นิดนึงนะคะ เป็นกำลังใจในทีมแพทย์นะคะหรือว่า,นะา,าคุณพยาบาลต่างๆแล้วก็กลุ่มอสมนะคะแล้วก็ทุกคนในโลกนี้นะคะที่ช่วยเหลือกันนะคะในช่วงโควิดนะคะโควิด -19 ในช่วงนี้นะคะก็แบบเป็นกำลังใจให้ทุกคนแล้วกันเราจะผ่านพ้นช่วงวิกฤตอย่างนี้ไปกันทั้งโลกแล้วกันนะคะก็คุยก็ฝากเพจนี้นะคะทุนเรียนต่อต่างประเทศฟรีทุนเรียนในไทยนะคะทุนดีๆนะคะก็ติดตาม ที่เพจนี้หรือว่าเรียนที่มันราคาไม่แพงนะแอบกระซิบราคาไม่แพงนะคะมีที่ไหนในโลกก็ติดตามเพจคุยได้นะคะทุนเรียนฟรีเออทุนเรียนฟรีนะคะกม็มานะคะก็ยังไงก็ไม่บายช่วงนี้อาจจะแบบตอบช้านิดนึงก็เริ่มกลับมาเหมือนเดิมแล้วเด็กนักเรียนค่อนข้างแบบเยอะมากนะคะเริ่มตอบไม่ทันแล้วช่วงนี้นะคะเริ่มจะคือในต่างประเทศหลายประเทศเนี่ยจะเปิด บินกรกดาทําให้แบบตอนนี้นะคะเด็กนักเรียนกลับมาติดต่อเราค่อนข้างเยอะตอนนี้ก็เริ่มตอบไม่ทันกลับไปสถานการณ์มาไขค,ความรับไอบีในโลกนี้ที่ไหนราคาไม่แพงบ้างนะคะบ๊ายบายสวัสดีจ้านะจ๊ะไว้เจอกันใหม่นะจ๊ะ